เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
สวัสดีสวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้า รถสวยๆไม่ชมเลยซื้อเล็กขายครับสวยๆถูกๆนะครับคันนี้ 23,000 บาทเท่านั้นเอง ครับใช้งานครับเที่ยวเดินทางไกลได้สบายครับ 23,000 บาทไม่ต้องตากแดดไม่ต้องตากฝน ดีขี่มอเตอร์ไซค์ครับกลางค่ำกลางคืนก็ปลอดภัยหายห่วง เครื่องเกียร์ดีนะครับภาษีเต็ม สีสันก็ยังสวยเงางามโดยรวมแล้วพร้อมใช้ได้เลยนะครับ Nissan sunny ครับปี97สวยๆครับภายในสะอาดเกียร์ออโต้กระจกไฟฟ้าเบาะไม่ขาดไม่โทรมนะครับราคานี้คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยๆถูกๆเลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหน้าปัดเรือนไมล์ครับใช้ได้ เลขไมล์อยู่ที่ 370,000 ห้องเครื่องก็เดิมๆรอยพับรอยอักต่างๆอยู่ครบเครื่องแห้งๆครับ ไม่มีรอยชนหนักครับราคานี้คุ้มๆพิกัดดูรถอยู่เชียงรายนะครับสนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับติดต่อนัดหมายกับเจ้าของได้โดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิป ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ